มาแล้วครับ Warrior Raw นะครับ โปรตีน Flapjack High Protein 20.1 กรัมโปรตีนนะครับผม มาลองซิว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเปิดมานะครับ ก็จะเป็นแบบ texture เป็นอย่างนี้ โอ้ มีกลิ่นคล้ายๆส้มนิดนึง อร่อยอยู่นะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบรสส้มเท่าไหร่ ถือว่าเข้ากันดีครับ ใครที่ชอบพวกช็อกโกแลต orange อะไรพวกเนี้ยชอบแน่นอน มันได้กลิ่นช็อกโกแลตกับส้มผสมกัน <coughs> สำหรับผมเฉยๆฮะแต่ว่าผมชอบที่ texture มันค่อนข้างละมุนในปาก เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำเหมือนกันครับ ใครที่ต้องการ snack ที่ healthy จัดไปครับผม ผมขอตัวไปทานก่อน